สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ครูทิวาก็มาสรุปนะครับ วิชาสังคมชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามหัวข้อที่ครูสรุปวันนี้ก็คือปัญหาทุจริตคอร์รัปชันนะครับ การทุจริตคอร์รัปชันหรือการฉ้อราษฎร์บังหลวงนะครับเป็นการเบียดบังเอาผลประโยชน์ของราษฎร หรือประชาชนโดยมิชอบนะครับ โดยการโกง ด้วยวิธีการโกงต่างๆไม่สุจริต ไม่ถูกต้องตามเกณฑ์กฎเกณฑ์กฎหมายหรือคุณธรรมจริยธรรมนะครับก็เอาประโยชน์ส่วนรวมมามาใช้แค่ประโยชน์ส่วนตนนะครับความหมายก็จะประมาณนี้นะครับ หนึ่งก็คือสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาธุรกิจทุจริตคอร์รัปชันนะครับก็จะมีอยู่ห้านะครับมีอยู่ห้าข้อ หนึ่งก็คือค่านิยมของสังคมคนส่วนหนึ่งยึดถือตำแหน่งวัตถุและผลประโยชน์ส่วนตนและพวกพ้องเป็นสำคัญก็เลยก่อให้เกิดปัญหาทุจริตคอร์รัปชันขึ้นนะครับส่วนปัญหาข้อที่สองก็คือมีการบีบคั้นทางด้านเศรษฐกิจ เนื่องจากเศรษฐกิจไม่ดีขายของไม่ได้การเป็นอยู่ไม่ดีนะครับก็เลยทำให้ เกิดเกิด ปัญหาข้อที่สองนะครับสามก็คือระบบราชการ มีการเอื้อให้กับพี่น้องญาติพี่น้องคนรู้จักมากเกินไปนะครับ สามารถเอาเงินยัดเข้าไปแล้วก็ให้ลูกหลานของตัวเอง เข้าทำงานได้อะไรประมาณนี้นะครับก็ทำให้คนอื่นที่เขามีความสามารถไม่มีโอกาสเข้าไปทำงาน นะครับ สี่ก็คือขาดการลงโทษที่เด็ดขาดแม้ว่าในระเบียบจะมีการกำหนดบทลงโทษที่รุนแรงแต่ในทางปฏิบัติแล้วล้วนกลับกันนะครับทำให้มีการทุจริตคอร์รัปชันอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ข้อที่ห้า ความยินยอมของประชาชนบางกลุ่มเช่นนักธุรกิจพ่อค้าที่ต้องการความสะดวกในด้านการติดต่อราชการ หรือบางคนทำผิดแต่ไม่ได้การรับการลงโทษ มักจะให้เงินแก่ เจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับเพื่ออำนวยความ ประโยชน์ของตัวเองในบางอย่างนะครับก็ทำให้เกิดการติดสินบนตามมานะครับ ต่อมาก็จะเป็นผลกระทบจาก ธุรการทุจริตคอร์รัปชันนะครับก็จะมีผลกระทบอยู่สามข้อนะครับหนึ่งผลเสียต่อรัฐ ทำให้เกิดระบบสมยอมหรือหลอกลวงทำให้รัฐต้องสูญเสียเงิน ซื้อสินค้าในราคาสูงกว่าความจำเป็น สองก็คือผลเสียต่อราชการ การเล่นพรรคเล่นพวกหรือระบบอุปถัมภ์เนี่ยนะครับ ก็จะทำให้ระบบราชการเป็นไปในทางที่มันไม่ดีไม่ได้คุณภาพนะครับก็คือถ้าเกิด เอาแต่ลูกแต่หลานเข้าไปทำงานไม่มีคนเก่งเข้าไปทำงานมันก็ อยู่ไม่ได้นะครับ ข้อที่สามก็คือผลเสียต่อประชาชน เมื่อมีงบประมาณถูกทุจริตไปบางส่วนก็ทำให้ด้านต่างๆไม่พัฒนาไม่ได้มาตรฐานนะครับ จะมาพัฒนาถนนหนทางพัฒนาอาคารอย่างเงี้ยก็กินไปเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับ มันก็พัฒนาไม่ได้เท่าที่ควร ส่วนแนวทางแก้ไขในการทุจริตคอร์รัปชันนะครับ ก็จะมีอยู่หกข้อนะครับ หนึ่งก็คือสร้างค่านิยมและปลูกจิตสำนึกในการปฏิบัติตน ของเยาวชนนะครับ ให้รู้จัก สำนึกให้รู้จักความซื่อสัตย์นะครับ สองก็คือใช้มาตรการลงโทษที่ รุนแรงนะครับ ถ้าเกิดใครฝ่าฝืนใครทำผิดก็ต้องได้รับโทษที่รุนแรงนะคนถึงจะกลัวนะครับ ข้อที่สามก็คือการนำเสนอข้อมูลที่ถูกต้องกับสื่อมวลชน นะครับ สื่อมวลชนต้องนำเสนอข่าวข้อมูลเกี่ยวกับการทุจริตคอร์รัปชันอย่างตรงไปตรงมา สี่ก็คือปรับเปลี่ยนการดำรงตำแหน่งของราชการ ควรมีการหมุนเวียนเปลี่ยนเจ้าหน้าที่ข้าราชการในตำแหน่ง มีอำนาจตัดสินใจ อนุมัติการใช้จ่ายเงินงบประมาณนะครับ ข้อที่ห้าการปรับเงินเดือนค่าตอบแทนและสวัสดิการและสวัสดิการควรปรับให้เหมาะสมนะครับ แล้วก็ข้อที่หกข้อสุดท้ายมีส่วนร่วมจากภาคประชาชน ประชาชนจะต้องมีส่วนร่วมสอดสอดคล้องกับพฤติกรรม นะครับ สอดคล้องกับพฤติกรรมการกระทำทุจริตในรูปแบบต่างๆและแจ้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในกรณีที่พบเจอนะครับแจ้งปปชนะครับป้อง สำนักคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามทุจริตแห่งชาตินะครับแค่นี้ก็จะทำให้สงครามสังคมเราน่าอยู่นะครับแล้วก็ดีขึ้นสักวันก็จะหายไปถึงแม้ว่ามันจะไม่หายไปอย่างรวดเร็วมันก็จะค่อยๆลดลงลดลงนะครับจนไม่มีเลยนะครับคุณครูก็ขอสรุปสรุปไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ การทุจริตคอร์รัปชันนะครับสวัสดีครับ